สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ ขบวนแห่นาคของ บุตรชายผอ.ประดิษฐ์ นพรัตน์นะครับ หรือประดิพัฒน์เจ๋ง ที่รอบพระอุโบสถวัดท่าเกวียน ครับเวลาประมาณ 9 นาฬิกานะ ก็มี เพื่อนๆของผอ.ประดิษฐ์มากันหลายคนนะท่าน ตรงนำหน้านี้ก็มีหมวดประสานมีผอ.กลัน ครับครูบาอาจารย์ หลายๆท่านนะ มีผอ.สุนทรผอ.สาย อาจารย์สมปอง ครับ งานก็ตั้งทำขวัญนาคกันตอนเช้านะฮะ ก็ช่วงนี้อยู่ในช่วงโควิดนะห้าม แล้วก็ห้ามอยู่ชิดกันห้ามอยู่ใกล้กันนะ ทุกคนต้องทิ้งระยะห่าง หน้าก็ใครจะอุ้มจะให้ขี่คออยู่กับชั้นชิดก็ ไม่ได้นะเพราะว่ามีทาง สาธารณสุขนะครับมาควบคุม นะครับทุกคนก็ใส่ แมสนะครับใส่หน้ากาก กันป้องกันเชื้อนะ วัดท่าเกวียนนะครับอำเภอพนมสารคาม วัดท่าเกวียนนี้ก็อยู่ คนละฝั่งกันกับที่ว่าการอำเภอพนมสารคามนะครับ โดยมีแม่น้ำ หรือมีคลองท่าลาด กั้นอยู่ ด้านทิศเหนือของวัดท่าเกวียนก็จะไปเป็น โรงเรียน พนมอดุลวิทยานะครับ แล้วก็ยาวไปจะมีโรงเรียนสว่างไปทางทิศเหนือนะครับทิศตะวันออกอะ จะมีโรงเรียนพนมอดุลวิทยามี ศูนย์โครงการพระราชดำริเขาหินซ้อน เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะ วัดดังๆก็จะมีวัดหนองม่อนเหลือง ถอยร่นลงมาวัดลำมหาชัย มูลนิธิสว่างนะ ส่วนทางทิศเหนือของวัดท่าเกวียนก็จะเป็นตลาด นะครับ เป็นตลาดวัดท่าเกวียนตลาดเก่านะครับ และยาวไปเป็นถนนวิ่ง ไปสู่ อำเภอบ้านสร้างผ่านตำบลดงน้อยวัดเกาะแก้วเวฬุวัน วัดต้นตาลนะครับวัดสแกงามวัดสแกงามเป็นวัดสุดท้ายของอำเภอราชสาร ของพนมสารคามก็จะสิ้นสุดที่วัดต้นตาล ส่วนทางทิศใต้นะครับของวัดท่าเกวียน ก็จะเป็นเทศบาลนะครับเทศบาลพนมสารคาม ทะลุออกไปวัดหนองรี วัดท่าลาด นะครับ ทะลุไปตำบลหนองแหนนะ ตรงนี้ก็จะมีข้ามไปเขตกั้น ของตำบล เมืองเก่า อยู่ที่ บึงกระจับหรือคลองกระจับนะครับกั้นตำบลหนองแหน แล้วก็ไปสุด ที่กั้นตำบลหนองแหนก็มี เขาวัดสุวรรณคีรีนะครับแหล่งท่องเที่ยว วัดสุวรรณคีรีกั้นเขตระหว่างอำเภอพนมสารคามกับอำเภอแปลงยาว พอข้ามเขาวัดสุวรรณคีรีไปจะเป็นนิคมอุตสาหกรรมเกตเวย์นะครับ เป็นนิคมที่มีโรงงานอยู่ภายในทั้งหมด 60 โรงงานนะโรงงานผลิตรถยนต์โตโยต้าอีซูซุนะครับอยู่ข้างในนี้ ส่วนทางทิศตะวันตกของวัดนะครับก็จะ ออกไปเป็นวัดกองมานีวัดโพใหญ่ นะครับ วัดทุ่งหลวงทองออกไปทางหนองปลาตะเพียนถนน304ไปจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับวัดหลวงพ่อโสธรวัดสมานรัตนาราม วัดโพรงอากาศ ถ้าไปทางทิศเหนือเฉียงเฉียงอีกย้อนกลับมาเข้าอำเภอคลองเขื่อนก็จะมีพระพิฆเนศนะครับ รูปยืนที่ใกล้ๆวัดบางตลาด ก็พอดีก็เป็นคนตำบลหนองแหนนะครับ ตรงนั้นก็จะมีวัดใกล้ๆบ้าน จะเป็นสำนักปฏิบัติธรรมคือวัดหนองปลิงนะ แล้วก็วัดดงยาง วัดหนองปลิงนี้ก็จะ เป็นอีก ไม่ใช่มหานิกายนะเป็นธรรมยุต จะมีวัดใกล้ๆกันอยู่ก็มีวัด ดงยางวัดหนองปลิงวัดหนองแหนวัดหนองบัว วัดบึงกระจับวัดสะสองตอน แล้วก็สำนัก ศึกษาปริยัติธรรม วัดบ่อเงินบ่อทองนะครับ สอนหลักสูตรสามัญมัธยมให้กับพระและเณรนะ เป็นที่ท่องเที่ยวมีสิ่ง เกจิอาจารย์มากเหมือนกันที่วัดบ่อเงินบ่อทอง อาจารย์สุชินนะครับ สุชินผอ.สมศักดิ์ รองธงชัยนพฤทธิ์ นาคนี่ก็นาคปฏิพัฒน์นะครับทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลอำเภอบางคล้านะ นี่ก็มาชุดสีชมพูนี่พอเกณฑ์เกชากลิ่นเพ่ง ก็ย้ายไปอยู่ จาก สนามชัยจะไปบางน้ำเปรี้ยวนะ น้ำชัย โรงเรียนมัธยมสนามชัยนะได้ไปอยู่ เป็นบางน้ำเปรี้ยววิทยาผอ.กัลยา คนชั่วนะเสื้อดำชมพู ก็จะจำกันยากหน่อยนะ หน้าตา อาจารย์มานัทนี่ก็รูปหล่อนะผมยาวคลุมบ่านะ คลุมไหล่ ผอ.ใกล้ๆไปกินฮะ คุณนิลพัฒน์ ผอ.พยัพคงเจริญเสื้อเขียว พอคำนึงพึ่ง